นี่ก็ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ ตอนค่ำยามแลง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ เป็นตอนแลงๆ พาควายมา หาเลาะเล็มหญ้านะครับ เลาะเล็มหญ้านำคู หนองนำคันแทนานะครับมื้อนี้เป็นภาพบรรยากาศ ท้องฟ้า ปลอดโปร่งนะครับ พี่น้อง ตอนค่ำยามแลง ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง ค่ำนี่ ฮะ กะส่งมอบภาพบรรยากาศ อีสานบ้านเฮา ให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน กับวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ส่งมอบภาพ แลงๆ ปล่อยควายเล็มหญ้า ให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน บ่ว่าสิพี่น้องสิเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกล บ่ว่าสิเป็นทางไกลทางไกล ให้พี่น้องมีความสุข ทำงาน อย่างมีความสุข แล้วก็ ให้มันหมานสุผู้สุคนเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ผมก็ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งว่า บ้านเฮาตอนนี้ บรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ปล่อยควายเลาะเล็มหญ้า อยู่เทิงคูหนองคูสระจั่งซี้เนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่ เฮ็ดให้คนหลายคน นะครับคิดพ้อคิดฮอดบ้าน คิดฮอดครั้งเก่าความหลังเด้ หลายคนก็เคยมี ประสบการณ์ ชีวิตนะในลักษณะนี้คือกัน หลายท่านหลายคนเนาะ ยามมื้อแลงเอา ควายออกเล็มหญ้านะครับ ยามมื้อเช้าก็เอาควายออกเล็มหญ้า หาอยู่หากินนำท่งไร่ท่งนา เฮา นี่ล่ะเป็น ภาพบรรยากาศอีสานบ้านเฮา บ่ว่าสิ อยู่ไสก็ อย่าลืมความเป็นอีสานเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมถิ่นฐานอย่าลืมความเป็นอีสานบ้านเฮา ให้พี่ให้น้อง สุผู้สุคน อย่า สิไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าอย่าสิละโคตรเสือนี้ไปย่องผู้อื่นดีเพิ่นว่า ก็ คือเพิ่นว่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮา ไปอยู่ไสก็บ่ อึดตายเด้คนอีสานนี่ ขยันตัวพี่น้อง ขยันสู้งาน สู้งานสู้เวียกเด้คนอีสานเนาะ บ่ว่าสิไปอยู่ไสก็บ่อึดตายบ้านเฮา นะจังใดก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน ได้มี กำลังใจสู้งานต่อแต่ละมื้อแต่ละเว็น เนาะพี่น้องเนาะ ส่งมอบภาพบรรยากาศนี่สามแม่ลูกเพิ่นนี่ อันนี้ แม่กับลูกเลยนี่ ตัวแม่นี่ มามามา เบิ่งพี่น้องเพิ่นน่ะเล็มหญ้าเต็มปากอยู่พุ้น พี่น้องคนพา บรรยากาศตอนแลงๆเด้อ นี่ผู้พี่น้องนกเป็ดกำลัง บินหาหนอง ลงหนองเด้ผู้ โอ้มันเป็น เท่านั้นพี่น้องภาพบรรยากาศบ้านเฮา ฮะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ส่งมอบให้พี่ให้น้องเพียงซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทเขาวงกับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีครับ